อาชีพแบบนี้ใช้ MacBook ตัวไหนดี Graphic Design MacBook Pro ครับ อย่าลืมเพิ่มแรมเพิ่ม เอส เอส ดี ด้วยนะ Editor Animator MacBook Pro ครับ อย่าลืมอัพ ซี พี ยู นะ ให้เป็นตัวแรงๆด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมอัพแรม อัพ เอส เอส ดี อัพทุกอย่างไปเลยนะครับ รับรองว่าอัพสัก หนึ่งแสนจบแน่นอนครับ Content Creator MacBook Air ก็พอนะครับ แต่ว่าเพิ่ม เอส เอส ดี ซะหน่อยเป็น ห้าหนึ่งสอง กำลังดีเลยนะครับ ครูหรืออาจารย์ MacBook Air ครับ ผมแนะนำว่าเพิ่ม เอส เอส ดี อย่างเดียวก็พอนะ ไม่ต้องเพิ่มแรมแล้วนะครับ โปรแกรมเมอร์คนเขียนโค้ดไป MacBook Pro สถานเดียวครับ ยังไงก็ต้อง MacBook Pro ช่างภาพช่างวิดีโอไปเลยครับ MacBook Pro ครับ อัด เอส เอส ดี เยอะๆด้วยนะครับ แล้วก็เพิ่มแรมเพิ่ม ซี พี ยู ไปเลย นักเขียนนักข่าว MacBook Air ก็พอครับ แต่ว่าแนะนำมาเพิ่มแรมนะ เอส เอส ดี ไม่ต้องเพิ่มหรอกครับ เพราะว่าส่วนมากเนี่ยเราเขียนงานออนไลน์อยู่แล้วเนาะ ไม่ต้องเก็บไฟล์อะไรเยอะนะครับ สุดท้ายครับนักเรียนนักศึกษา คือถ้าไม่ได้เรียนสายพวก production พวกสายกราฟิกสาย art นะครับ แนะนำว่า MacBook Air ก็พอแล้วนะครับ ส่วนถ้าเป็นสายกราฟิก production หรือว่าทำงานหนักๆทำงานโหดๆนะ ต้อง MacBook Pro อย่างเดียวครับ ซื้อตั้งแต่ปีหนึ่งเลยแล้วก็ซื้อ Apple Care Plus ประกันบวกอีก สอง ปี รับรองว่าใช้ได้ยันจบปี สี่ แน่นอนครับ